แม่ลิเดียอวดความน่ารักลูกสาวน้องเดมี่ เป็นครอบครัวที่หลายคนยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพิธีกรมากความสามารถอย่างแมทธิวดีน และภรรยาคนสวยอย่างลิเดียสรันรัตน์และลูกๆสุดที่รักทั้งสองคนอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ ซึ่งครอบครัวนี้มีวิธีการเลี้ยงลูกที่ใช้ด้วยเหตุผล และเลี้ยงลูกตามธรรมชาติไม่ได้หรูหราอะไร ซึ่งล่าสุดทางด้านลิเดีย ก็ออกมาอวดความน่ารักและความสวยออร่าของน้องเดมี่ ที่แต่งหน้าแต่งตาแบบจัดเต็ม ทั้งตาทั้งปากทั้งแก้มน่ารักมากๆ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นการแต่งหน้าที่ผ่านจากทางแอปพลิเคชันมากกว่า ซึ่งทางด้านลิเดียได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Made up Demi ปัดมาสคาร่าทาลิปสติกแล้วค่ะ แถมน้องเดมี่ยังทำหน้าตาทะเล้นอีกด้วย สมกับเป็นแป๋วแหววจริงๆเลยค่ะ เรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับ เข้าไปกดไลค์คอมเมนต์ชมกันรัวๆเลยทีเดียว นั่นเองล่ะค่ะ